ไหลทาง กินกลางถนนเขาเหยียบอะไรนะเขาไม่มีความผิดนะ เขาเรียกว่าไปขวางการจราจรเขา เส้นทางการจราจรใครขัดขวางเขาเหยียบได้เลยไม่มีความผิดด้วย เองต้องรู้กฎหมายเลยกฎหมายจราจรต้องรู้ บ่ฮู้พ่องก็ต้องฮู้หลายฮู้ว่า เข้าใจไหม ฮู้พ่องก็ฮู้หลาย ต้องฮู้มากมายนะฮู้พ่องเนี่ย จำเป็นต้องรู้ทั้งตำรานะ ฮู้พ่อง พอแล้ว ฮู้นักปวดหัวนักรู้ไหม ไม่รู้ก็โง่ รู้นักก็ง่าว เลือกเอาให้มันพอดีก็แล้วกันกินกินข้าดูให้ กิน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 ให้อิ่ม สะเด็นสะดอนเดี๋ยวข้าเก็บให้ เก็บให้ข้าเก็บให้ใจเย็น โอ้ ฟ้าอึมครึมเลยวันนี้